สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ในช่อง Archita Station ค่ะ และตอนนี้ที่อยู่ที่ Coachella ซึ่งว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อยากได้ติดตามนะ เพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยชิจะมาเล่าให้ฟังเยอะมาก แต่ตอนนี้เราต้องรีบเข้าไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแสงหมดค่ะ ชุดแบบว่าฝรั่งชมตั้งแต่แบบยังไม่ขึ้นรถเลย เขาบอกว่า I love your pants, I love your outfit โอ้โห แล้วก็แบบดีใจมากไปหาทุกคนเข้าไปกัน และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในงานนะคะ ก็คือคนมากมายมหาศาลเลยค่ะ นี่รู้สึกว่าคนเยอะกว่าปีที่แล้วนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไป stage นะคะ ที่ชื่อว่าซาฮาราค่ะ เพื่อไปดูวงแรกนะคะนะคะก็จะเป็น Fire Wing ข้างหลังนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่คนจะชอบมานั่งพักผ่อนตอนนี้ลมเย็นมากแต่ว่ามีแดด ซึ่งเป็นอากาศที่แบบดีมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนเจอแล้วค่ะก็คือตรงนี้นี่เองเป็น stage ตรงข้างหน้าเลยนะคะ ซึ่ง stage นี้เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Blackpink ก็มาเล่นคอนเสิร์ตตรงนี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ย Blackpink จะไปเล่นคอนเสิร์ตเป็น Coachella Main Stage ก็คือตรงกลางนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เราจะมาดูวงแรกก็คือวง Blink หนึ่งแปดสอง ค่ะ ซึ่งซีเล่นกีตาร์เพลงนี้เป็นด้วยนะ เออ ตอนนี้ก็คือออกจาก stage แรกแล้วนะคะกำลังจะไปวงที่ สอง ก็คือ Gorillaz นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น Coachella Stage นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ ซึ่งก็มีร้านอาหารค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งจริงๆแล้วปีที่แล้วอ่ะตรงนี้มันยังไม่มีทุกคน มันเพิ่งมามีปีนี้นะคะ แต่ละร้านก็ราคาใกล้เคียงกันเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ของเราสั่งเป็นอันนี้แฟนแฟน เบอร์เกอร์ และนี่นะคะก็เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายนะคะ จะเป็น headline up ของวันแรกนะคะ ก็จะเป็น Bad Bunny นะคะ ซึ่งศิลปินคนนี้เนี่ยเขากำลังออกเดทกับ Kendall Jenner ด้วย ซึ่งตอนแรกคือชีก็คิดว่าชีจะมาส่อง Kendall Jenner เต็มที่ แต่ปรากฏก็คือคนแบบเยอะมาก รู้สึกว่าปีนี้คนเต็มกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ก็คือแบบหนาวมาก หนาวแบบหนาวสุดๆแบบชีก็เลยเข้าไปข้างในไม่ไหวแล้ว ก็เลยเอา binocular มาส่องนะคะ มาค่ะทุกคนมาถึงวันที่ สอง แล้วนะคะสำหรับ Coachella ซึ่งวันนี้ชีก็คือแต่งเป็นตืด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  จ้าก็คือใส่เป็นเสื้อดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ชีซื้อมานานมากแล้วก็ได้ใส่ในวันนี้เลย แล้วก็บอง Blackpink ตอนนี้นะคะชีก็อยู่ใกล้มากขึ้นค่ะ ก็คือถัดจากข้างหน้าแค่ประมาณ ห้า คนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ในนี้เนี่ยประมาณแบบ สอง ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็กำลังแบบเปลี่ยน stage นะคะ เขาจะมีเวลาเปลี่ยนประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ขยับซ้ายขยับขวาไม่ได้เลย อีก ยี่สิบ นาที
Blackpink in your area. Bring a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. You better run, run, run. I'm the type of girl, I'm the type of girl. 향기만 남기고 갔단다. You and me 미칠 듯이 뜨거웠지만 Forever young, forever young.
ตอนนี้นะคะก็ออกมานั่งพักแล้วนะคะ ทุกคนเชื่อไหมเมื่อกี้เนี้ยชีนอนแบบนอนอย่างนี้เลยอะ คือแบบว่าเมื่อยหลังมากเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยอยู่ในนั้นอะประมาณแบบน่าจะมี สี่ห้า ชั่วโมงเรายืนตลอดเลยค่ะ ก็โอเคดีใจที่ได้มาให้กำลังใจ น้องลิซ่านะคะ วันนี้คิดว่า vlog จะมีเท่านี้เพราะว่าเหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ละกัน บ๊ายบายค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะของการมา Coachella ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ รู้สึกว่าเมื่อวานนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่ได้คุยกันเยอะมากๆเลย อย่างแรกเนี่ยเป็นเรื่องของโชว์ Blackpink นะ คือแบบมีคนมาถามชีในโซเชียลนะว่าค่ะว่าเออเมื่อวานน่ะโชว์อ่อมหรอ จะบอกว่าไม่อ่อมเลยค่ะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่เมื่อวานชีรู้สึกว่าเขามีปัญหาเรื่องเสียงค่ะทำให้โชว์มัน late ไปครึ่งชั่วโมง แต่ว่าคือน้องๆอ่ะ performance ดีมาก ทุกอย่างก็คือดีมากๆเลยค่ะ happy มาก ส่วนวันนี้เนี่ยก็มีอย่างเดียวที่เราอยากจะดูกันนะคะ ก็คือพี่แจ็คนั่นเองค่ะ ส่วนชุดชีก็จะเป็นแบบว่า เออ มีความแบบ cowgirls นิดนึงนะคะ เป็นลุคนี้เลย สีน้ำตาลน้ำตาล สุดแซ่บสวัสดีค่ะ โอ้โห เฮ้ย ผมเหมือนกันเลยอะจอยป่ะพี่ไอตา จอยป่ะ
มากแบบ
ชอบ
เสียงจะหายแล้วอ่ะ จะตายแล้วอ่ะ
จริง จริง
Could you just
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จบ Coachella วันที่ สาม แล้วนะคะสำหรับ weekend แรกนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่า enjoy นะแล้วก็happy กับบรรยากาศเก่าๆ ยังสนุกเหมือนเดิมเลย ซึ่งชีบอกเลยว่าการมาที่นี่สำหรับชีนะ มันไม่ใช่แค่มาดูศิลปินหรือว่ามาดูดนตรี แต่มันคือการมาดูผู้คนการมาแบบเอาบรรยากาศเอา feeling อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีจะทำสรุปให้ละกันว่าค่าใช้จ่ายของ Coachella Trip เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะไปดูกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะชีก็จะมาสรุปนะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมดกับการมา Coachella นะคะบัตรในปีนี้เนี่ยชีซื้อมาเป็นตั๋วปกตินะคะ ก็จะเป็นเขียนว่า จี เอ ตรง wristband แบบนี้นะคะชีก็ซื้อแพ็กเกจเหมือนเดิมเลยก็คือมีค่าตั๋วเข้า Coachella weekend แรก สาม วันนะคะ แล้วก็มีค่าที่พักนะคะก็คือนอน สาม คืน แล้วก็จะมีshuttle bus นะคะจากโรงแรมไปส่งที่ Coachella Festival เลยเนี่ยรวมนะคะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ คือหมายความว่า สอง คนนะทุกคน คราวนี้เรามาดูกันว่าตั๋วปกติกับตั๋ว วี ไอ พี เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะ วี ไอ พี เนี่ยเขาจะมีโซนแบบเป็นโซนใหญ่เลยก็คือเราสามารถไปเข้าห้องน้ำไปทานข้าวในโซน วี ไอ พี ได้ คนจะน้อยกว่าสะอาดกว่านะคะ แล้วก็เวลานั่งทานอาหารเนี่ยก็คือคนจะไม่เยอะมาก ส่วนตัวชีชีรู้สึกว่า วี ไอ พี ของเขาอ่ะมันไม่ได้ Exclusive มากค่ะ การจองเนี่ยมันก็จะมีความยากลำบากนิดนึง คือเราต้องกดจองผ่านเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเว็บไซต์ของเขาเนี่ยปีนี้ที่ชีจองอ่ะชีไม่สามารถกดจองจากประเทศไทยได้ ก็คือต้องฝากรุ่นพี่นะคะในการ กดจองที่ต่างประเทศค่ะ แต่ชีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นเขากดจองยังไงนะ แต่อันนี้ของชีเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายแฝงเพิ่มเติมนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายที่เป็นตั๋วเครื่องบิน ซึ่งตั๋วเครื่องบินในครั้งนี้ชีก็ save งบเหมือนเดิมนะ ชีบิน Economy Class โดยการจองล่วงหน้าสัก เก้า เดือนได้ค่ะ ก็จองมาประมาณ สามหมื่น บาท ซึ่งอันนี้ก็คือ Economy Class ปกติในราคาปกตินะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายแฝงเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอาหารใน festival เนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นอาหารที่ราคาสูงกว่าข้างนอกเล็กน้อย ก็อยู่ที่ประมาณแบบ สิบยี่สิบ เหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาไม่สามารถให้เอาพวกกระติกน้ำเข้าไปได้นะ แต่ว่าชีเอาเป็นขวดพลาสติกเข้าไป ไปเติมน้ำด้านในก็ได้ แต่ว่าอย่าคาดหวังว่าจะเติม เพราะว่าน้ำในนั้นบางทีมันก็หมดอะไรหมดอย่างเงี้ย ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าควรจะมากี่โมง อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลย เทศกาลเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน แต่ว่าชีแนะนำว่าไปสักประมาณแบบห้าโมงถึงที่นั่นน่าจะกำลังดี ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ดูดนตรีช่วงแบบ sunset อะไรอย่างเงี้ยกำลังสวย แต่ถ้าเกิดว่าไปช่วงกลางวันเนี่ยมันอาจจะร้อนนิดนึงค่ะ ซึ่งแต่ละปีสภาพอากาศก็แตกต่างกันอีก อาจจะหาแบบแจ็คเก็ตบางๆไปก็ได้ แต่ของชีก็คือชีแบบแจ็คเก็ตหนาเลยเพราะว่าเป็นคนที่หนาวแล้วรู้สึกว่าอยากจะรับชมเทศกาลดนตรีได้แบบฟินๆเนาะ ก็โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับข้อมูล ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงรู้รายละเอียด detail เพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาถามใน YouTube ได้เลยนะคะ ราคารวมทั้งหมดเนาะ ถ้าราคาค่าใช้จ่ายโดยรวมแบบตีกลมๆเลยนะ สามหมื่น ค่าตั๋วเครื่องบิน ห้าหมื่น สำหรับค่าตั๋ว Coachella ที่รวมค่าที่พักแพ็กเกจทุกอย่างประมาณ ห้าหมื่น ค่าใช้จ่ายจิปาถะนู่นนี่นั่น น่าจะมีอีกสัก หนึ่งหมื่น บาท ก็ตีให้ว่า เก้าหมื่น บาทสำหรับค่าใช้จ่ายของชิในทริปนี้สำหรับ Coachella เออแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่ามันจะมีค่าตั๋วที่มันเป็นแพ็กเกจแบบสี่คน อันนั้นนะคือจะ save cost ลงไปได้อีก ถ้าหาเพื่อนมาได้สัก สามสี่ คนน่ะก็จะ work มากๆเลย ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วมันมีแบบ camping ค่ะทุกคน camping เนี่ยจะถูกเลย แต่บอกเลยว่าชีไม่แนะนำเพราะว่ามันจะมีของหลากหลายอย่างที่เราต้องซื้อเอง เช่นแบบ
เต็นท์ถุงนอนพวกอุปกรณ์ยังชีพหลายๆอย่าง
เพราะว่าเขาจะมีให้เหมือนเป็นแบบกันสาดแค่นั้นเลยค่ะทุกคน ก็คือเราต้องกางเต็นท์เองอะไรเอง โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย